สวัสดีครับ
พอใจไปเวทีพอใจบ่
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สุดยอดครับ
ถือใจบ่
สาวน้อย สวัสดีครับ
เอาพ่อโจ้สวัสดีครับเอาก็เห็นกัน โอ้
หายังเกาะ
คือหยังคือหยางน้ำกลนกัน
สาบานมันยังบ่เห็นกัน
บอกกันยางน้ำกลนกันอยู่เลยบ่ได้ว่าดี
เห็นยางมาน้ำก้นกัน
เออเห็นยางน้ำกลนกันอยู่
โอ้ มาอยู่ไทยหนักให้แต่ผมหาขวา
เห็นบ่ที่ไทยหนาเห็นแต่ผม
เขาต้องขอติดเพิ่น
โอ้ผมมาก่อนอีก
พากันเฮ็ดเอากามบ่สาวน้อยปีนี้เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
เออ
เฮ็ดเอาหยังนี่นะคักจะเฮ็ดเอาโลจี
เอาอีกโหลนึง
งามคักแท้
นี่
เลิศคักแท้
จมจมปับปับ
ท่านสมัยนะ
สวยกว่าปีที่แล้ว เป็นจมขึ้นมันยอง
แม่น
จอ LED อ้อมประเทศอยู่
เอาท่าอยู่นี่หูจักไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาดิปล่อยเพลงหูจักไป
ผมจักแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับสาวเข้าแม่ไหมเก้าโมงเช้าไหม
เก้าโมงเช้าครับ
เออ
หักสาวข้าวแม่ครับ
อันนี้ติดมาเลี้ยงตัวแล้วก็ช่องไม่ไปเนี่ยช่องไม่
กดแล้วครับ กดแล้ว กดแล้ว
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ตอนนี้เขาติดตามแปดพันหรอวะนี่ปล่อยเพลง
สาวน้อยลำเพลิน ปาดมือเดียว
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่มุเจ้าอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในจำนวนที่มีเพลงอยู่หันก็ได้แม่นบ่
แม่นครับ
เออฉะนั้นคือทุกคนต้องกดติดตามช่วยกันอ่า
เจ้าหูจักไปการช่วย
ส่อง ส่อง ส่องส่องสร้างจักรพันธ์
ป๋าช้างสวัสดีครับ
ส่องส่องสร้างจักรพันธ์กดเป็นช่องที่สามสิบแปดกดเป็นคนที่สามสิบแปดของช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ของข่อยหกสิบสี่ข่อยจำได้เยอะ
ของข่อยสามสิบแปดอันนี้อาจารย์สร้างบออาจารย์สร้างอาจารย์สร้างอันออดิโอเนาะเดินทางมาแต่ เดินทางมาแต่ไสภูมิครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
เข้าใจว่าเฮ็ดเฮ็ดเพื่อหยังไม่เข้าใจ นี่แหละเขาเรียกว่าหมอลำเพิ่นฟิตเนส
เฮ้อ
แปลคือวางสั่นครับพ่อ
คือว่าจังสั่นครับ
นี่ถูกต้อง
เอา
สาวหน่อยเมี่ยงหมอลำเฮ็ดออกกล้ามเนาะ
<laughs>
ลำเพิ่นฟิตเนส
ขอขอขอลูกแลนจักสิบเครื่องนะครับ ฮะ
ยังก็
ขอรู้แรงจักสิบเครื่องเนี่ย
บ่แม่นตะเวทีเด้บัดนี้
มาประกอบโชว์
บ่แม่นตะเวทีเด้บัดนี้
พอดีเจ้าจอยพอดี
เพิ่นเคียงเสียงอีก
ฮะ
เจ้า
โอ้
บัดนี้
จอยพอดี
ขอ ขอเครื่องยกเบรกจักสิบเครื่อง เอามาเล่น เอามาเล่นโชว์
ห้องไปน้ำ
สะอ่อนข่อยสะอ่อนจอยอีหลีตอนนี้อ้อมประเทศอยู่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อืม กินเยอะๆ ยืดได้พี่น้อง เริ่มยืดแล้ว เริ่มยืดแล้ว เริ่มยืด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
นี่คือระบบเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลังจากที่เวทีบางเวทีกับป้าดคุณอะเวทีกำลังไทยอีกที่ครับกำลังทดสอบระบบแสงสีเสียงครับบัดนี้ ระบบเสียงสีนี้ครับเขามาเทคบอสเทคคือเรา power ของช้างมิวสิกช้างออดิโอช้างสามเฟสครับบริตู้แขนครับที่น้องเห็นก็คือแปลกไหมทั่วทุกปีซิโวน่าจะเป็นวงแรกของวงการหมอลำน่าจะไม่ผิดนะครับ บางคนก็ชิวได้เห็นบอกครับนี่ก็เป็นจริงครับ ปกติคือตู้แขนไม่น้อยเห็นตู้ไปคือมันที่มีแขวน
ตรงกลาง
ลูกกลางที่ลอยมาล่ะ
แมนครับ แมนแมน
อันนี้คือสองชุดครับสองตู้แขวนนี่มาครับสองชุดเลยครับนี่
ปาด
อันนี้ข้างเดียวนะครับนี่
อันนี้แค่ฝั่งเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้ฝั่งเดียว
เป็นทางละครับ
ไม่ใช่กินอย่างคนเล่นเป็นบาจี
เอ่อ แนะนำให้ผู้เฒ่าผู้โถเด้อครับ ที่สิมาเบิ่งสาวน้อยอย่านั่งหน้าลำโพงเด้อครับ เด้อ
วันนี้ไปเยอะ
แนะนำให้ผู้เฒ่าผู้โถเด้อครับผู้ใดสิเป็นโรคหัวใจโรคความดันเด้อครับอย่ามานั่งหน้าลำโพงเด้อครับเดี๋ยวสิเป็นลม
กันยายนครับ วัด ไล่มาบอกกับว่าดี
เดี๋ยวสิใจวายเด้อครับ
อยากสอดแจ้งอย่างมือวันนั้นกับพอกันอยู่บ้านแพงกุสมสารคามครับสอดแจ้งจากฟัง หรือเขาคุ้มในพี่สาวน้อยเพจแพงแฟนเพจครับ21ฝากไว้น้ำครับหักสาวเข้าแม่ขอคนละแช่ครับ21 9โมงเช้าครับ
ฮักสาวข้าวแม่คนละแช่ครับพี่น้อง
ที่พอดีพอแล้ว
เอ็มวีแม่นเฮาบ่แม่นเฮาบ่เป็นพระเอกนางเอกเนี่ยแม่นบ่แม่นสันว่าขอบคุณนะคะ
นี่พระเอก MV
พระจัตวาเขาครับหน้าตาพระจัตวา
นี่ พระเอก MV พี่น้องฮักสาวข้าวแม่
คนละอะไรคนละแซ่ครับพี่น้องครับ
ได้กินแต่บ่ตำบักหุ่งนะนี่แหละในอัน MV
ได้กินอยู่
ตำบักหุ่ง
เซมแคบ
ฮะยังเส้มแคบ
เข้มเข้มแซ่บไหม
อื้อเข้มอยู่บ่ก็เห็นหวานแท้
เข้มแซ่บ ฮะ
ก็เห็นหวานแท้
เอาไปเลย
ครับพี่น้องไฟเริ่มมากแล้วครับพี่น้องครับพี่น้อง
สำหรับ
นี่บอสก็รอแห้งแต่ออร่าแบบมื้อนี้แบบออร่าแห้งแห้งเลยเนี่ยค่ะ
เอ้ย
หน้าใสอิงติ่งแม่มื้อนี้นะ
ว่าใช่จังไดมาฮอดวังตีสาม
ไอ้เหี้ยนืดไอ้เหี้ย
สะออนลำโพงแหม
อันเบาไทยบ่ได้บ่ผู้บ่าวเงาะผู้บ่าวเงาะคุณน่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
นี่พี่น้อง อลังการแน่นอนครับปีนี้
ยี่สิบสามนี่พอกันค่ะพี่น้องยี่สิบสามกันยานี้นะคะ เปิดฤดูกาลนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ผู้ใดบ้านในมีบัตรนะคะ สามารถอ่าสั่งจองเอา คือส้วมกันเดี๋ยวละคือบ่ส้วมใส่บัตรเอายัดมาใส่หน่วยตาได้บ่
บ่ปิด
มามาซุ่มเส้นนี้ก็ได้
ปิดคลิปปิดคลิปให้โลด
ไอ้ส้วมใส่ใส่
ซุ่มเส้นนี้
บอลแล้วเบิ่งดูค่ะบอลบอลเป็นจังซี่ล่ะค่ะเห็นหนูบ่ได้นี่แลกต่ำเลยเด้อค่ะบอลนี่เมื่อคืนนี่ไปซ่องเมื่อคืนนี่ไปซ่อง ไปซ่องห้องห้องคอย หาทุ่มบ่นอนนี่ ไปน้ำหา
แน่จริงไปลงเก็บใบบัวมาให้เราเลย หัวยังหลัง
อืม
ได้ได้ล่ะ
ใบบัวเด้อ
อันนี้
เอาใบบัวตัวยุกเอาใบบัวตัวอยู่กลาง
ขอขอโทษด้วยค่ะอันนี้สร้างไหนน้อเนี่ย
กลางห้วยเด้อ
อ๋อโถ
ขอหากเลิกๆ
เออเออเอาผมบอกผมโมเมนวิกโอ้ย
ผมแท้แหมโอ้ ไม่ให้เก็บผมแท้เลยนี่
เนาะ
พระเอกได้เบิ่งพระเอกเอ็มวีไปยืนกับอันไปยืนกับบอลได้แล้วพระเอกเอ็มวีนะคะ
ยังก็ฮะ ทำอะไรให้เก็บผมแท้บ้าง ผมแท้
ใช่
หักสาวข้าวเมียนะคะ พี่น้อง
ว่าที่ซุปตาสีดังแม่นบ่นี่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่
ว่าแต่ผู้สาว
ดังแล้วสิลืมพอบ่น้อง
เออ
เมื่อคืนนี่หาทุ่ม ไปซ่องหาไปอยู่ห้องบ่เห็น
อันบ่
ไปคู่แมนมิดปูปลาโทรหาอ๋อเจอสิเที่ยงคืนอ๋อ
เออ เออ
ป้าหลับบ่นอนนี่จะก็เป็นจังใดเนี่ย
เออคือบ่หลับบ่นอน
บ่หลับบ่นอนเลย
คนไม่คิดฮอดเฮียงได
มึงไปกวนแล้วเฮ็ดหยัง
โอ้ยแต่สิเหลือเกินโพดดอก มาแต่มาขนาดเลยเขามายองยองๆเขามาเอาบ่ให้มาเห็น มาแล้วจนว่าเฮดซี่น่ะใส่น่ะอีหลีนี่
เออ โอ้
ไปคิดฮอดเลย
ระวังเด้อผู้สาวในสตอรี่สิเครียดเด้อสิบอก
เออ
อย่ามาบอก
แต่ว่าเมื่อคืนสิตวนเราอยู่
เป็นหยัง
เขาป้อนงอเราบ่งอหลุดออก
มันออกตั้งแขววังไปละผู้ใดคือเห็ดบาปบักหลาแท้
บ่มีผู้ใดเฮ็ดมัน มันออกเอง
พี่ป้าสวัสดีค่ะ
แอดมินสวัสดีครับ
นี่นี่นี่
มาเร็ว
สามเพลงครับสาวข้าแม่ครับของพ่อโจครับ
โอ๊ยพบพี่น้อง พี่เบียร์นี่หาสาวเข้าเมียครับ ฝากไว้ด้วยครับเด้อ
เอาละเบิงละเบิงมาจับหัวจะหางไหมได้เนี่ย
ฝากไว้นะครับพี่น้องครับ
ไหมได้เนี่ย มาจับหัวจับหางเสีย
23 นี้เปิดวงสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงที่สนามกีฬากลางครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สมิสกรพี่น้องครับ สวัสดีครับ